อันนี้คือพูดโคตรบ่อยเลยนะครับ เด็กๆที่หน้าเพจว่าสูตรพหุนามหนูต้องจำแล้วก็ต้องเน้นย้ำกับตัวเองให้ดีที่สุด วันก่อนพี่ป๊อปสอนคลาสซูมเด็กม.3 ครับเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วปรากฏว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่ง x บวก1กำลัง2เขากระจายออกมาเป็น x กำลัง2บวก1กำลัง2พี่ป๊อปนะแทบจะเป็นลม หัวฟาดพื้นตาย เด็กๆจะบ้า ตอนท่องสูตรพหุนาม สอนไปท่องได้นี่หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองพอเจอช็อตที่กูต้องเอาไปใช้จริงเอ้าลืมเสียอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะทำคือไม่ใช่กระจายเข้าไปดื้อๆแบบนี้ปุ๊บบวกปุ๊บใครทำแบบนั้นคอมเมนต์บอกพี่ป๊อปนะ ไม่ได้นะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนเคยผิดมาก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องได้คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเป็น x กำลังสอง 2 1 2 ก็บวก 2x บวก 1 ถ้าเป็นลูกศิษย์พี่ป๊อปนะ พี่ป๊อปให้มันพูดแบบรัวๆเนี่ย x บวก1กำลังสอง x บวก2กำลังสอง x บวก3กำลังสองคือมันต้องพูดได้แบบรัวๆ แล้วก็ตอบได้แบบ ฉับพลันทันใดนะครับ โอเคนะเด็กๆ อย่าพลาด เพราะว่ามันเสียคะแนนฟรีๆ